กรกต เกตุแก้วครับ อดีตหน่วยกล้าตายนินจา จากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 ชค 513 ค่ายปักธงชัยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะ เล่าวีรกรรมหรือว่า ผลงานการรบของหน่วยปฏิบัติการพิเศษของค่ายปักธงชัยนะครับ ค่ายปักธงชัยของเรานะครับนอกจากจะมีทหารพรานจู่โจมแล้วนะครับเรายังมีหน่วย กล้าตายแล้วก็ยังมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษฮันเล่นะครับ <coughs> ก็มี FC หลายท่านนะครับบอกว่าให้เล่าวีรกรรมของ <coughs> หน่วยปฏิบัติการพิเศษฮันเล่ให้ฟังหน่อยนะครับ ก่อนที่ผมจะ เล่าเรื่องวีรกรรมของหน่วยปฏิบัติการพิเศษฮันเล่จากค่ายปักธงชัยก็จะขอ เกริ่นความเป็นมาของฮันเล่ให้ฟังพอสังเขปนิดหนึ่งนะครับ ก็คือนะครับทหารพราน จากค่ายปักธงชัยของเรานี้ตั้งหน่วยปฏิบัติ ฮันเล่ขึ้นมาในช่วงปี 2528 ตอนนั้นก็คือมีดาวหางฮันเล่ผ่าน มาทางประเทศไทยนะครับ ก็ ทางผบ.ค่ายปักธงชัยนะครับพลเอกวันชัยผู้นั้นก็ตั้ง หน่วยปฏิบัติการพิเศษฮันเล่ขึ้นมานะครับเป็นหน่วยรบพิเศษของ ค่ายปักธงชัยอีกหน่วยหนึ่งนะครับซึ่ง หน่วยนี้จะมีการฝึกนะครับที่พิเศษออกไปอีกนะครับสำหรับภารกิจของหน่วยปฏิบัติการพิเศษฮันเล่นะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจะไปถึงภารกิจก็คือ หน่วย ปฏิบัติการพิเศษฮันเล่เนี่ยจะคัดเลือกตัวคนที่จะมาเป็นที่มาอยู่หน่วยปฏิบัติการพิเศษฮันเล่นะครับหรือว่าชุดปฏิบัติการพิเศษฮันเล่เนี่ย ก็คือเราคัดตัวจากทหารพรานจู่โจม แต่ละกองร้อยมานะครับ เอาเด็ดๆแต่ละกองร้อยมา เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษฮันเล่ สำหรับชุดปฏิบัติการพิเศษฮันเล่นะครับหลังจากฝึกจบแล้วก็มีอยู่1กองร้อยนะครับมีผบ.ร้อยนะครับควบคุม ก็ภารกิจของหลักของหน่วยปฏิบัติการพิเศษฮันเล่หรือว่าชุดปฏิบัติการพิเศษฮันเล่จากค่ายปักธงชัยนี้ก็มีหน้าที่นะครับก็คือ คุ้มครองบุคคลสำคัญ หรือว่าคุ้มครองหรือคุ้มกันนะครับ อันเดียวกันนะครับก็คือคุ้มครองหรือว่าคุ้มกันบุคคลสำคัญ และก็ แย่งชิงตัวประกัน อีกหน้าที่หนึ่งก็คือการรบในเมืองนะครับการก่อวินาศกรรม นะครับอันนี้คือหน้าที่หลัก ของหน่วยปฏิบัติการพิเศษฮันเล่หรือว่าชุดปฏิบัติการพิเศษฮันเล่จากค่ายปักธงชัยของเรา นะครับเราก็จะมีภารกิจอยู่ 3-4 อย่างนี้แหละครับ สำหรับ วันนี้นะครับเมื่อท่านรู้ประวัติความเป็นมาแล้วนะครับก็ จะพาไปดูภารกิจของเขาในสงครามบ้านร่มเกล้านะครับ จริงๆแล้วนะครับชุดปฏิบัติการพิเศษฮันเล่เนี่ยก็มีหน้าที่ช่วงนั้นนะครับก็มีหน้าที่ไป ตัด การส่งกำลังบำรุงนะครับไปจมเรือ ที่เขาขน อาวุธยุทโธปกรณ์หรือว่าขน กำลังพลหรือว่าขนสปต่างๆมาทางเรือนะครับเราก็จะไปจมเรือเขา ในลำน้ำนะครับตอนนั้นก็จะมีเส้นทางลำน้ำที่จะมา ส่งทาง เนิน1428บ้านร่มเกล้าเนี่ยนะครับอันนั้นคือภารกิจส่วนหนึ่งของชุดปฏิบัติการพิเศษฮันเล่นะครับ แต่วันนี้ผมจะพานะครับพาไปดูว่า จากหลักสูตรที่เขาเรียนมาที่เขาฝึกมาเขาช่ำชองมานะครับนอกจากว่าเขาจะรบในเมืองคุ้มกันตัวประกันแย่งชิงตัวประกันนะครับ คุ้มกันบุคคลสำคัญแล้วก็แย่งชิงตัวประกันและก่อวินาศกรรม และก็รบในเมืองแล้วนะครับแล้วก็แทรกซึมทางอากาศ นะครับนี่คือหน้าที่ หลักสูตรที่เขาเรียนมาเขาฝึกมาแล้วก็ทำงานมานะครับ แต่วันนี้จะพาไปดูว่าในสมรภูมิรบในเขตป่าเขา ที่เนิน1428บ้านร่มเกล้าเนี่ย การรบของเขาจะเป็นยังไงนะครับ หน่วยปฏิบัติการพิเศษฮันเล่ของเราจะเป็นยังไงจริงๆเขาจะฝึกหนักกว่าทหารพรานจู่โจมของเราอยู่แล้วนะครับเพราะพวกนี้เขาจะฝึกแบบเป็นนักรบแบบสะเทินน้ำสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ เขาสามารถดำน้ำลงไปนะครับ ไปวางระเบิดไปก่อวินาศกรรมไปทำลายสะพานอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะฝึกมานะครับสำหรับชุดปฏิบัติการพิเศษฮันเล่ แต่วันนี้ไม่มีน้ำให้ดำนะครับจะต้อง <laughs> ขึ้นไปที่ยอดเขานะครับปีนภูเขาสูงขึ้นไปที่เนิน1428เพื่อเข้าโจมตี ฐานที่มั่นของทหารข้าศึกคือทหารลาวนะครับที่เนิน1428นั่นเองนะครับ ตอนนั้นทหารพรานของเราหลายกองร้อยก็อยู่นะครับ ก็อยู่เป็นตั้งฐานเป็นอยู่เป็นจุดๆบนเทือกเขา ภูสอยดาวนะครับส่วนกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911นี้ก็จะอยู่หน้าสุดเลยนะครับอยู่หน้าสุด ห่างจาก เนิน1428ประมาณไม่ถึง1,000 เมตรนะครับสำหรับกองร้อย911แล้วถอยร่นลงมาก็จะเป็นกองร้อย910กองร้อย912นะครับ ทีนี้วันนั้นนะครับ ก็จะมีแผนการเข้าโจมตี เนิน1428นะครับโดยมี ชุดปฏิบัติการพิเศษฮันเล่เนี่ยร่วมปฏิบัติการ นะครับ ก็เขาจะนำกำลังของหน่วยชุดปฏิบัติการพิเศษฮันเล่เนี่ยเข้าตีนะครับเข้าตีกับพวกเราด้วยนะครับ ตอนนั้น ผู้กองทศนาถนะครับเป็นผบ.ร้อยชุดปฏิบัติการพิเศษฮันเล่นะครับท่านก็นำกำลัง ขึ้นไป ผ่านกองร้อย912ผ่านกองร้อย910ขึ้นไป แต่เนื่องจากว่าภูเขา มันเป็นภูเขาที่ชันสูงชันแต่ละเนินละเนินที่ไปนะครับ แล้วท่านจะต้องไป ที่กองร้อย911จอมอัศวิน จึงจะได้วางกำลังเข้าโจมตี นะครับ ก็กองร้อย911อยู่ไกลลิบเลยนะครับ ตอนนั้นท่านก็ผ่านนะ นำกำลังผ่านกองร้อย910ไปแล้วก็เดิน ปีนหน้าผาไต่เขาไปนะครับ เพื่อที่จะไปอีกเนินหนึ่งตรงที่ กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911อยู่นะครับ ท่านก็ ลงหุบแล้วก็ปีนหน้าผาขึ้นไปไปได้ครึ่งทางแล้วนะครับตอนนั้น ปีนเนินนี้ขึ้นไปก็จะถึงสันเนินที่กองร้อย911อยู่แล้วนะครับ ก็จะได้วางแผนก็จะได้เข้าโจมตีกัน ผลักดันทหารข้าศึกบนเนิน1428ออกไปนั่นเองนะครับ ขณะที่กำลังเดินแถวตอนเรียงเดี่ยวตามกันไปนะครับเดินตามกันไป ผู้กองทศนาถนะครับ ผู้บังคับกองร้อยหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ชุดปฏิบัติการพิเศษฮันเล่เนี่ยแกก็เดินอยู่กลางแถวนะครับ อันนี้ที่เดินไปเดินไปไปถึงครึ่งทางแล้วนะครับกำลัง ปีนเขาเอียงประมาณ60กว่าองศาช่วงนั้นนะครับ กำลังปีนขึ้นไป ไม่รู้อีท่าไหนนะครับเนื่องจากว่าสมรภูมิบ้านร่มเกล้าเนี่ยนะครับตอนที่เราอยู่ที่นั่นนะครับ กับระเบิดทุ่นระเบิดมันเต็มไปหมดเลยนะครับข้าศึกก็มาวางดักเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นที่ลาดชันเป็นที่เนินเป็นที่ราบหรือว่าเป็นที่เอียงยังไงเขาก็ดักนะครับ ทหารลาวโดยเฉพาะที่ราบนี่ระวังเลยนะครับรอบๆฐานเขาเนี่ย <laughs> พวกเราเสียชีวิตเยอะก็เพราะว่าโดนกับระเบิดพวกนี้แหละครับ ขณะที่ ผู้กองทศนาถนะครับเดินตามลูกน้องไปลาดตระเวนหน้าหรือว่า ชุดสเกาหน้าก็เดินไปเดินไปแต่เขาก็รอดไปนะครับรอดไปผู้กองทศนาถเดินประมาณคนที่สี่นะครับประมาณคนที่สี่ ก็เดินตามไปเรื่อยๆนะครับก็ ไปถึงครึ่งทางพอดีนะครับทันใดนั้นนะครับ ก็มีเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นมา เลยครับเสียงระเบิดตื้มเลยนะครับ ฮันเล่ที่ไปทุกคนก็ต้องรีบนั่งลงนะครับ นั่งลง เพื่อมองหาคิดว่าเป็นข้าศึกยิงโจมตีด้วยลูกยาวหรือว่าลูกปืนคอ คิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะมันระเบิดตื้มลงกลางตรงแถวเราเดินแต่เราจะเดินห่างกันนิดนึงนะครับเดินห่างกัน ประมาณ 3-4 เมตรนะครับต่อคน พอเสียงระเบิดตู้มขึ้นมานะครับ ผู้กองทศนาถ ท่านก็ทรุดฮวบลงไปนะครับท่านก็เกือบกลิ้งลงจากเนินเขาเลยนะครับท่านก็รีบเอามือไปจับกับกิ่งไม้ต้นไม้ต้นไผ่ไว้นะครับ เหนี่ยวรั้งไว้นะครับในขณะเดียวกันนะครับขาของท่าน ท่านไปพลาดเหยียบทุ่นระเบิดของทหารเวียดนามไปของทหารข้าศึกคือทหารลาวที่มาดักไว้นะครับ ท่านไปเหยียบ ทำให้ขาของท่านกระเด็นหายขาดไปทางไหนไม่รู้นะครับ เกือบถึงเข่านะครับขาด ครึ่งแข้งเลยนะครับต้องรองเท้าทั้งขากระเด็นปลิวหายไปไหนไม่รู้พอควันจางนะครับพอควันระเบิดจาง ก็ไม่มีเสียงปืนยิงถล่มเข้ามานะครับแสดงว่าพวกเรา เหยียบระเบิดนะครับ ลูกน้องก็เลยมองกลับมาครับพอควันจางหายไปก็จะมองเห็นผู้กองทศนาถเนี่ย เกาะกิ่งไม้อยู่นะครับเลือดก็ไหลออกมาจากบาดแผลนะครับขาที่ขาดนะครับ ผู้กองก็บอกว่าผู้กองโดนผู้กองโดนนะครับผู้กองโดนระเบิด พวกเราส่วนหนึ่งก็รีบวางกำลังคุ้มกันนะครับอีก ฮันเล่อีก 3-4 คนก็รีบเข้ามานะครับมาเอาสายยาง รัดห้ามบาดแผลไม่ให้เลือดออกนะครับ รัดเหนือแผลขึ้นมาจาก 2-3 นิ้วนะครับแล้วก็รัด แล้วก็เอามอร์ฟีนออกมาฉีดฉีดฉีดนะครับ เสร็จจากนั้นก็ หามกลับลงมานะครับเพราะว่าภารกิจจะเข้าตีตอนนั้นมันเสียฤกษ์แล้ว ผู้นำหน่วยการโจมตีก็คือผู้กองทศนาถเนี่ยเสียขาไปซะแล้วนะครับไปยังไม่ถึงกองร้อย911เลยที่อยู่ด้านหน้าอีก หลายร้อยเมตรนะครับ ก็ การที่จะถอนกำลังกลับมาหรือว่าการที่เราจะ เอาคนเจ็บกลับลงมาเนี่ยมันยากนะก็ภูเขาเป็นภูเขาที่ชันนะครับมันต้องลงเนินมันต้องขึ้นเนินนะครับขึ้นเนินแบบหน้าผาเลยครับ 60-70 องศานะครับลงเนินก็ชัน แล้วอีกอย่างกับระเบิดก็เต็มไปหมดนะต้องค่อยๆแซะทางกลับนะครับ ปรากฏว่าพากันแซะทางที่เราเดินไปอ่ะจะเดินกลับมาไอ ฮันเล่ของเราที่ไปอยู่ข้างหน้านะครับ พอนั่งลงแล้วนะครับ สังเกตดูค่อยๆแซะออกค่อยๆหาตรวจกับระเบิดที่เราจะเดินที่เดินผ่านไปนะครับกู้จากตรงนั้นกลับมาตรงที่ผู้กองทศนาถ เหยียบกับระเบิดได้หนีเป็น10 ลูกเลยนะครับโชคดีไม่มีใครเหยียบนะครับ เพราะว่าเขาดักระเบิดเนี่ยมัน เราก็คาดไม่ถึงว่าเส้นทางที่เอียงขนาดนี้เขาจะมาดักระเบิดนะครับ จึงค่อยๆแคะกู้ระเบิด กลับมาแล้วก็ค่อยๆค่อยๆกู้ลงไปลงไปแล้วก็หามคนเจ็บลงไปด้วยความยากลำบากนะครับ แต่ในที่สุดนะครับเราก็สามารถนำผู้กองทศนาถกลับมา ที่ฐานบ้านแผนแนวหลังได้ก็แนวหลังก็อยู่ในแนวรบนั่นแหละห่างจากนั่นไม่ถึงกิโลนะครับห่างจากไอ้จุดที่เราจะเข้าตี ไม่ถึงกิโล ที่ฐานบ้านแผนของเราเนี่ยฐานบก.ส่วนหน้าของ ทหารพรานจู่โจมค่ายของชัยส่วนแยกที่18ชก.พรานธนินนะครับ ก็ช่วงนั้น ก็สามารถเอาเฮลิคอปเตอร์มาลงรับได้นะตอนนั้น การสู้รบยังไม่ดุเดือดเท่าไหร่นะครับยังไม่มีการใช้อากาศใช้จรวดแซมยิงนะครับก็ทำให้เฮลิคอปเตอร์มารับ ผู้กองทศนาถนี่กลับมารักษาตัวที่ ไม่รู้แวะที่พิษณุโลกก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะครับแล้วก็ถึงส่งมาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ นะครับท่านก็ พิการไปนะครับเสียขาหนึ่ง ข้างหนึ่งไป ยังไม่ได้เข้าตีเลยครับกำลังจะคุมลูกน้องเข้าตีนะครับสรุปแล้วนะครับวันนั้นก็เลยไม่ได้เข้าตี นี่แหละคือภารกิจของนักรบของเรานะครับบางครั้งจะฝึกหนักแค่ไหน ถ้าดวงไม่ดีนะครับ <laughs> ดวงไม่ดีจะฝึกหนักผ่านหลักสูตรอะไรมานะครับก็พลาดได้เหมือนกันนะครับ <laughs> ส่วนคนที่ดวงดีนะครับอย่างลูกน้องชุดฮันเล่นะเดินผ่านไปโอ้โห ผ่านไป3 คนแล้วนะครับ เขาก็ไม่มีใครเหยียบนะครับแต่ผู้กองทศนาเดินมาเป็นคนที่4ก็มาเหยียบเอาระเบิดนะครับ อันนี้จะเรียกว่ายังไงดีนะครับ ก็ไม่รู้นะครับแต่ภารกิจของฮันเล่เขาก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็มีการไป ก่อนนั้นก็ไปดัก ตัดการส่งกำลังบำรุงนี่นะครับแต่ ต่อมาก็มีการที่จะให้ขึ้นตีนะครับจะร่วมปฏิบัติการด้วย ก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นซะก่อนนะครับอันนี้คือเหตุการณ์หนึ่งที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฮันเล่ ของทหารพรานจู่โจมจากค่ายประมงชัยขึ้นไปรบที่ บ้านร่มเกล้านะครับในสงครามบ้านร่มเกล้าเนิน1428นั่นเองนะครับ การรบต่อมาก็มีการ ลุยกันอีกนะครับ ยาวนานหลายเดือนนะครับจึงยุติลง สำหรับหัวหน้า หรือว่าผู้กองทศนาถนะครับท่านก็ได้เลื่อนยศเป็นพันโทจากงานนี้นะครับท่านก็ได้ยศพันโท ก็ได้บัตรทหารผ่านศึกชั้นหนึ่งไปนะครับแต่ไม่ได้บัตร เหรียญกล้าหงกระหารอะไรไม่มีหรอกนะครับก็ได้บัตรผ่านศึกชั้นหนึ่ง ก็ปกติผมก็มีเบอร์โทรท่านอยู่นะครับแต่ไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วนะครับท่านเปลี่ยนเบอร์ใหม่ก็เลยติดต่อท่านไม่ได้ก็เลยนำวีรกรรม ของหน่วยปฏิบัติการพิเศษฮันเล่ มาเล่าให้กับ FC ฟังว่า ภารกิจของ หน่วยชุดนี้นะครับเขามีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างที่ผมเล่าไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้แค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับเสื้อนะครับผมมีเสื้ออยู่ ตอนนี้ผมก็สั่งทำใหม่อยู่แต่ว่าตอนนี้มันมีอยู่ตัวหนึ่งก็มันมีอยู่รุ่นหนึ่งก็คือรุ่น เสือกทุกที่ที่มีการรบนะครับมีเบอร์ L กับ เบอร์ XL กับเบอร์ 2XL สำหรับใครที่สนับสนุนก็ติดต่อมาทางเบอร์นะครับ 080 825 3839 นะครับเบอร์นี้ก็อยู่ใต้ปกเรื่องนี้แหละครับ พบกันใหม่ในวันต่อไปนะครับคลิปต่อไปจนจะเป็นสมรภูมิไหนก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ